เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ได้ลงตรวจสอบดูความคืบหน้าการขุดบ่อขยะบ้านขวาว บริเวณถนนสายบ้านขวาวสะทอนฝั่งตรงข้ามวัดป่าบ้านขวาว ซึ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งในแนวนโยบายในการบริหารจัดการเทศบาลตำบลขวาวที่คณะผู้บริหาร เล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน ซึ่งเราดำเนินการมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการจัดงานบุญหรืองานมหรสพต่างๆในหมู่บ้าน แน่นอนครับพี่น้องว่าปริมาณขยะ ก็จะมีปริมาณมากผิดปกติ ฉะนั้นจึงขอเรียนมายังพี่น้องประชาชนให้ทราบว่าท่านสามารถนำขยะ ในงานพิธีต่างๆ ไปทิ้งที่บ่อขยะ แห่งใหม่ที่เราขุดได้ และในวันเดียวกันนั้นกับผม พร้อมด้วยท่านสทสายันโคตรเพชร ร่วมลงตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ งานไฟฟ้าและกิจการประปา ในการต่อเชื่อมไฟฟ้าเพื่อติดตั้งซัมเมอร์ ที่บ้านสะทอนหมู่สิบสี่ เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำประปาให้พี่น้องชาวบ้านสะทอนได้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างพอเพียง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา ผมได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานซ่อมแซมประตูเปิดปิดน้ำทั้งสี่บานที่ฝายบ้านทรายมูล ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีประตูที่ชำรุดเสียหาย ต้องดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมสามบาน ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่กองช่าง โดยการนำของช่างแอดช่างนันช่างปุ๊ พร้อมทีมงาน ได้ดำเนินการซ่อมแซมประตูน้ำทั้งสี่บาน เสร็จเรียบร้อย สามารถใช้งานได้ตามปกติ เพื่อรองรับสถานการณ์ปริมาณน้ำในช่วงฤดูฝน ครับและในวันเดียวกัน ได้ลงพื้นที่ดูการขุดลอกร่องระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน เส้นดอนปู่ตาบ้านหันหมู่สิบสามเพื่อแก้ไขปัญหาการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนให้พี่น้องประชาชน ได้ระบายน้ำ ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโนนยางโดยมีนายภูมิสยามฉายดอผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนยาง นำกล่าวปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชาอันนำไปสู่จุดมุ่งหมายเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน จากนั้นร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ตามถนนเส้นรอบหมู่บ้านโนนยาง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลขวาวสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนยางคณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนยาง ผู้นำชุมชนและอสมบ้านโนนยางผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่าสองร้อยคน จากนั้นเดินทางร่วมกับท่านศักดิ์ศรีพันธุกลาง รองนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบริบาล ลงพื้นที่เยี่ยมดูแลผู้พิการ และผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่บ้านไซมุนตามแผนการดูแลรายบุคคล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสร้างรอยยิ้ม และความอบอุ่นให้แก่ผู้สูงวัยและ ผู้ดูแลคนพิการ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลขวาวจัดทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา รวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมปลูกป่าบำรุงรักษาต้นไม้ณพื้นที่ป่าบ้านดงยาง หมู่สิบและหมู่หนึ่ง โดยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลขวาวหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลขวาว รวมพลังร่วมกันปลูกป่าและบำรุงรักษาต้นไม้ เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ธรรมชาติคืนอากาศสะอาดให้กับประชาชน โดยได้รับความอนุเคราะห์พันไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรจำนวนกว่าพันต้น ทั้งนี้เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีและความสามัคคีของปวงชนชาวไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนางานด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรป่าให้มีความยั่งยืนถาวรตลอดไป และกับผมยังได้มีโอกาส เพื่อเข้าพบปะ กับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองพัทยา โดยการเดินทางครั้งนี้กับผมเดินทางพร้อมด้วยท่านประสงค์สารพลประธานสภาเทศบาลตำบลขวาว นายนพพรบุญพิละ เลขานุการนายกเทศมนตรี สอชนะชัยกล้าหาญเจ้าพนักงานป้องกันปฏิบัติงานเดินทางติดต่อราชการ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา เพื่อพูดคุยหารือถึงแนวทางการขอรับสนับสนุนรถบรรทุกน้ำหรือรถดับเพลิงจำนวนหนึ่งคันเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เพื่อบรรเทาและ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลขวาว ในการลงพื้นที่ครั้งนี้โดยได้รับได้รับเกียรติจากท่านกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา ท่านให้กรุณาเข้าพบเพื่อหารือแนวทางในการสนับสนุนรถดับเพลิงโดยยึดหลักความถูกต้องเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ซึ่งในการเข้าพบ ท่านรองนายกเมืองพัทยาผลปรากฏเป็นที่น่าพอใจ และหวังว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้ เทศบาลตำบลขวาวขอกราบขอบคุณท่านกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา ที่ท่านให้ความกรุณาสละเวลาให้เข้าพบเป็นอย่างสูงครับ ท้ายนี้ขอนำเรียนให้ทราบว่า ภารกิจ ติดต่อรถดับเพลิงครั้งนี้จะเกิดขึ้นเสียไม่ได้ หากไม่รับการติดต่อจากนายบัณฑิตนันตสุข เจ้าพนักงานป้องกันชำนาญงานสังกัดเมืองพัทยา ซึ่งท่านเป็นลูกเขยของพ่อเยดำ นายประสิทธิ์ ประดับพันธ์ ท่านเป็นผู้ประสานงานทุกเรื่อง ในครั้งนี้เทศบาลตำบลขวาวต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายศักดิ์ศรีเนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาวพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาลงพื้นที่นำรถแมคโครขุดลอกร่องระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำอุดตันถนนเส้นข้างวัดตาลตะนาวศรี สมโพธิ ของพี่น้องบ้านสะทอนหมู่ที่สิบสี่ จากนั้นก็เดินทางต่อพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ลงพื้นที่ตรวจสอบ สภาพการใช้งานฝายบ้านไซมูลหลังที่ได้รับการดำเนินงานซ่อมแซมเสร็จไปแล้วนั้น ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าประตูทั้งสามบานสามารถใช้ได้ใช้งานได้ตามปกติ จากนั้นเดินทางไปตรวจสอบประตูน้ำห้วยแค่บ้านไซมูลเพื่อสำรวจประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการซ่อมแซมบริเวณใต้ฐานฝายที่ชำรุด เนื่องจากการกัดเซาะของน้ำ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้งานได้โดยเร็ววัน ซึ่งในส่วนนี้ผมได้สั่งการให้ท่านผอ.กองช่าง ดำเนินการให้ช่างไปประมาณการ คอนกรีตแบบก่อสร้าง เพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องอย่างเร่งด่วน และฉับพลันก่อนที่จะ ถึงฤดูกาลน้ำหลาก ครับสุดท้ายนี้พี่น้องชาวตำบลขวาวที่เคารพครับ กับผมนายศักดิ์ศรีเนืองแก้วในนามนายกเทศมนตรีตำบลขวาวคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงสมาชิกสภาลูกจ้างพนักงานเทศบาลตำบลขวาวทุกคน กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวตำบลขวาวที่ให้การติดตาม ช่องทางต่างๆของเทศบาลตำบลขวาวและให้กำลังใจ ในการทำงานของคณะผู้บริหารมาโดยตลอด พี่น้องครับ ในส่วนการทำงานในนามของผู้บริหารเทศบาลตำบลขวาวนั้น ผมขอบอกพี่น้องว่าเป็นความตั้งใจจริงของกับผมนายศักดิ์ศรีเหนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาว ยินดีที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวตำบลขวาว ที่ถูกระเบียบไม่ผิดกฎหมาย และยินดีที่ทำทุกเรื่องเพื่อชาวตำบลขวาวของเรา และเพื่อตำบลขวาวของเรา ให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าเทียบเท่าตำบลอื่นๆ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง ปกปักรักษาพี่น้องชาวตำบลขวาวทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ